เมื่อลูกหัวโนเราควรประคบเย็นนานแค่ไหนนะคะ ก่อนอื่นเรามาทราบก่อนว่าประโยชน์ของการประคบเย็นคือช่วยให้เส้นเลือดหดตัว และช่วยลดอาการบวมได้นั่นเองนะคะ เราควรทำภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากเกิดอุบัติเหตุนะคะ เมื่อเราสำรวจร่างกายของลูกเราแล้วเนี่ยว่ามีแค่อาการหัวโนนะคะ เราก็เอาเจลประคบเย็นนะคะ หรือถ้าไม่มีเจลแนะนำเป็นใช้น้ำแข็งนะคะ แล้วก็ใช้ผ้าสะอาดห่อนำมาประคบที่บริเวณที่หัวโนนะคะ ใช้เวลา สองถึงสาม นาทีแล้วก็หยุดพักนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ ใช้เวลาอย่างน้อย สิบห้า นาที หรือถ้าเกิดมีอาการปูดบวมเยอะนะคะ จะใช้เวลา สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงก็ได้นะคะ หลังจากที่เราประคบแล้วเราสังเกตอาการของลูกเราแล้วนะคะ ถ้ามีอาการผิดปกตินะคะ แนะนำพาลูกๆส่งที่โรงพยาบาลได้ทันทีค่ะ